หมูแบกเสาพี่น้อง หมูแบกเสาโอ้ยเหล็กหาคูณหาเด้อบ่แม่นของคอยบ่แม่นเบานะคะนักเติบสันดอก อาทิตย์นี้กับมือนี้โอ้ยสันดอกเข้าใจหัวอก ผู้แบกเหล็ก ผู้แบกขางค่ะ <laughs> บ่แม่นเบานะจ๊ะ เจอยู่เทิงเขาคันธมาศมาเอาเหล็กแล้วก็มานำงานพร้อม แบกแล้วแล้วจักบึดจักข้าวเจสิพาปาดกล้องนำงานตัวสองสองสั้นนะคะสามคูณเจ็ดจุดสองค่ะไปสิพาเบิงดอกไม้หรือสิพาเบิงบานจ้าเอ อยู่เขาคันธมาศค่ะ เจพายางออม เบิงส่งไปยังไงว้ายโค้งเปล่าบ่เป็นตะเบิงมันสิออกแบบมาจังใดล่ะฮึอ่าพี่น้องคะมาติดตามกัน ของพร้อมแล้วนะคะ หลังคาพร้อมงานเหล็กจบแล้วค่ะ แล้วก็จะมีพือปูพื้นนะคะ อยู่ใกล้บ้าน เจ๊ก็รับนะคะ มันใกล้บ้านค่ะนักปาดดูไส้ในกันก่อน ให้เห็น รอบ จดจำภาพนี้เอาไว้นะจ๊ะ งานเหล็กงานโครงสร้าง แล้วก็นี่เลย ฟังทั้งครัว เทปูนค่ะ ทั้งเทิงเป็นสองชั้น ตัวนี้เป็นตัวโปรโมชั่น มีฉนวนกันความร้อน เดี๋ยวเด็กจะขึ้นมาหลังเที่ยงนะจ๊ะ ตั้งให้เจมาแบกเหล็กหาคุณหาค่ะใครเห็นโครงสร้างเต็มดุนนะคะ มีห้องน้ำด้วย ขึ้นหน้างานอีกรอบนะคะ วันนี้จะไปขุดตอหม้อ โครงสร้างสามคูณสี่ค่ะ สองชั้น เพิ่นล็อกคิวไว้โดน เอเพิ่นเฮ็ดให้เฮ็ดใบเสนอราคาไว้โดนแล้วค่ะ รอบนี้เพิ่นมีเวลา เพิ่นก็เลยอยากหาแนวเฮ็ดเถอะเนาะขอบคุณครับ